ฝากสักทีเถอะ
นี่ไงมาละเสียง
มาแล้ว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 
น็อกสองน็อกสอง
เปิดไฟหนาไหม
Blacked out, Billy cool bitch, and I'm dying. Blade on my wrist, backseat, and I'm crying.
ผมวิ่ง
Fuck with you if you want it, you can try it.
น็อกหนึ่งน็อก หนึ่ง
You should run away
น็อกหนึ่ง
Blacked out, Billy cool bitch, and I'm dying.
เออ อันดับแบบทำไม
นี่ไงสัตว์
Crying, we don't fuck with you if you want it, you can try it.
เฮ้ย น็อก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 หน้ากูน็อกกูต้อง
Diet, blacked out, Billy cool bitch, and I'm dying. Blade on my wrist,
สวย
น็อกหนึ่ง
and I'm crying. We don't fuck with you if you want it,
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
it. You should run away
ข้างรถเข็น
up with a diet. Black hair, black
กูโดนหลังเคาะ
That's my type of bitch.
น็อกหนึ่งอีกตัวโลสวย
Feels like
ตัวแบกกูเลยด้วย
Pipe if you wanna fight,
น็อกอีกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หนึ่ง
น็อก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 ตัวที่น็อกแต้มน็อกละเหลือชุดพรางเหลือชุดพราง
นี่ วิ่งไปหามัน
ชุดพรางวิ่งมาหากูอะ
Gang, then I pull up with a legion.
หมดหมดหมด
Sipping on a potion.
ไม่สนแล้ว
She don't wanna fuck, she just wanna get emotion.
น็อกหนึ่งเฮ้ยโทษเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าถูกแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่าโอปอชื่อแม่งสอน
With a scythe, kite in the right
กูดูตัวข้างล่าง
น็อกน็อก
In the night dance like Cold like Itachi, feel no pain, Cobain with the Mozzie. Blacked out, Billy cool bitch, and I'm dying. Blade on my wrist, backseat,
สวยกาด
crying. We don't fuck with
แม่งยิงกู
อ๋อกูตายกู
it. You should run away
อ๋อกูเห็นละกาดน็อกอีกตัวหนึ่งน็อกอีกตัวหนึ่ง
เฮียได้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันน็อกสามแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วกูฆ่าไปตัวหนึ่ง
สามตัวไงเฉย
You want it, you can try it. You should run away
นี่ไงตัวสุดท้ายเจอแล้วเนี่ย
เออตรงนี้มาร์คให้
Dying, blade on my wrist, backseat, and I'm crying. We don't
หมดหมด
with you if you want it, you can try it. You should run away before you end up with a diet.
กลับไปป้อมยาม น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตัวบ้านเล็กน็อก
ใช่เลย
น็อกน็อกโอ้ ยังไม่รู้เอ้ยเฮียเอ้าแล้วมันหลบไอ้แม็กพอดี
โอ้ยโอ้โหไอสัตว์โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง
น็อกน็อกเหลือหน้ากูเฮ้ย
สวยสวยฆ่ามัน